ห้าข้อควรระวังถ้าทำแบบนี้หมดสิทธิ์สอบสวนเคมีแน่นอน หนึ่ง ไปสายกว่าเวลาที่กำหนด ถ้าเขาเริ่มสอบไปแล้ว สามสิบ นาทียังไม่ถึงสนามสอบโดนตัดสิทธิ์แน่นอน หรือบางศูนย์เข้มงวดกว่านี้ครูปีโป้บอกเลย เขาไม่ให้นักเรียนเข้าสอบเลยนะจ๊ะ สอง นำของต้องห้ามเข้าห้องสอบ เช่น แอบเอามือถือเข้าไปสมาร์ทวอทช์หรือแอบเอาเครื่องคิดเลขเข้าไป นักเรียนลูกห้ามคือห้าม ถ้าเอาเข้าไปถูกตัดสิทธิ์สอบแน่นอน สาม สื่อสารกับคนในห้องสอบถือว่าส่อทุจริต แอบมองเพื่อนคุยกับเพื่อนข้างๆ หรือว่ามีการซุบซิบอะไรกันแบบนี้อาจจะหมดสิทธิ์สอบได้ สี่ ลอกข้อสอบกัน อันนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้ว ถ้าลอกกันยังไงก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอน ถูกตัดสิทธิ์ทั้งคนลอกและก็คนให้ลอกอีกด้วย อย่างสุดท้ายสำคัญมาก อันนี้นักเรียนลูกต้องอ่านคำสั่งดีๆนะ ว่าเขาให้เขียนอะไรที่ตรงไหนเขียนชื่อตรงไหนด้วยปากกาหรือด้วยดินสอ ถ้านักเรียนทำผิดข้อสอบอาจจะไม่ตรวจก็ได้ ถึงไม่หมดสิทธิ์สอบแต่ไม่ตรวจคำตอบข้อสอบไม่ติดอยู่ดี คุณพี่บอกเลยว่า ห้า อย่างนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ